สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ สอง เมษายน หกห้า ข่าวทองคำ ทิศทางทองคำ แนวโน้มทองลง บทสรุปวิเคราะห์ทองคำมาอัปเดตและรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ ราคาทองคำ ปัจจัยทองคำ ทิศทางทองคำ และบทสรุปวิเคราะห์ข่าวสารทองคำเป็นภาพรวมสรุปสั้นๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ราคาทองรอบเช้าก่อนที่จะเปิดตลาดในวันเสาร์และปิดตลาดครั้งเดียวนะครับ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นห้าร้อย บาท ขายออกที่ สามหมื่นหกร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบหก บาท สิบหก สตางค์ และขายออกที่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท Gold spot เคลื่อนไหวที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ดอลลาร์ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ และขณะนี้ราคาทองนะครับก็ปรับลดลงนะครับ คาดวันนี้ราคาทองจะมีการปรับลดลงอีกนะครับท่านผู้ชม ดัชนีเงินดอลลาร์เคลื่อนไหวที่ เก้าสิบแปดจุดสามสี่ จุด ค่าเงินบาทที่ สามสิบสามจุดสี่หก สตางค์ต่อดอลลาร์ เงินยูโรเคลื่อนไหวที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สามหก ยูโรต่อดอลลาร์ อัปเดตตัวเลขเศรษฐกิจการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนมีนาคมออกมาแย่เกินคาด ตัวเลขจริงอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่ง คาดการไว้ที่ สี่แสนเก้าหมื่นสองพัน ตำแหน่ง ครั้งก่อนอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ตำแหน่งครับ อัตราว่างงานเดือนมีนาคมออกมาดีเกินกว่าที่คาดไว้ ตัวเลขจริง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ คาดการ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครั้งก่อน สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หนุนดอลลาร์กดดันทองคำ รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงานเดือนมีนาคมออกมาตามที่คาดไว้ ตัวเลขจริง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ คาดการ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครั้งก่อน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ราคาทองคำสปอตเคลื่อนไหวไซด์เวย์ออกข้างในกรอบที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ดอลลาร์ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ขณะที่วันนี้ราคาทองคำปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ สี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์ หลังประธานาธิบดีปูตินได้ลงนามกฤษฎีกา ซึ่งระบุว่าต่างชาติที่ซื้อก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียจะต้องชำระเงินเป็นสกุลรูเบิลเท่านั้น รวมไปถึงดัชนี พี ซี อี พื้นฐานที่เป็นมาตรวัดอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งเฟดให้ความสำคัญพุ่งขึ้นไป ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์ ดอลลาร์แข็งค่าเทียบสกุลเงินหลัก โดยได้แรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดนั้นจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี สูงสุดในรอบเกือบ สี่สิบ ปี ดัชนีดอลลาร์ปรับลดลง ศูนย์จุดศูนย์เก้า จุด หรือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ เก้าสิบแปดจุดสามหนึ่ง จุด อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ปรับตัวลดลงลบ ศูนย์จุ จุดศูนย์สองสามเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ สองจุดสามเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์จาก เอฟ เอ็กซ์ Street กล่าวว่าราคาทองคำพลิกกลับมาลงอีกครั้งหลังจากที่เข้าใกล้ระดับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญโดยราคาทองคำถูกกดดันจากการ rebound ของค่าเงินดอลลาร์ในขณะที่การเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังไม่มีความคืบหน้าท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนและอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นหนุนให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างไรก็ตามในทางเทคนิคราคาทองคำยังคงเผชิญกับความเสี่ยงขาลงหลังจากที่เข้าทดสอบแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญโดยตลาดให้ความสนใจไปยังข้อมูลอัตราเงินเฟ้อ พี ซี อี ที่ให้ความสำคัญของสหรัฐและสัญญาณใหม่ๆของเฟดในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งต่อไปนักวิเคราะห์จากคอมเมิร์ซแบงก์กล่าวว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงช่วยลดความกังวลเงินเฟ้อของตลาดซึ่งหมายถึงทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่เก็บรักษามูลค่าจะมีความต้องการน้อยลงเช่นกันรองประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียกล่าวเตือนในวันว่ารัสเซียอาจจำกัดการส่งผลิตภัณฑ์ทางเกษตรให้กับประเทศที่เป็นมิตรเท่านั้นหลังรัสเซียถูกชาติตะวันตกรุมคว่ำบาตรจากกรณีบุกโจมตียูเครนประกอบกับรัฐบาลญี่ปุ่นได้ขยายมาตรการคว่ำบาตรต่อเกาหลีเหนือเมื่อวานนี้นะครับโดยอายัดทรัพย์สินขององค์กรรัสเซียสี่แห่งและชาวเกาหลีเหนือเก้ารายโทษฐานที่มีส่วนร่วมในโครงการพัฒนานิวเคลียร์และขีปนาวุธของเกาหลีเหนืออย่างไรก็ตามด้านสำนักงานพลังงานปรมาณูสากล ไอ เอ อี เอ เปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียได้คืนการควบคุมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลให้กับทางยูเครนแล้วหลังจากที่บุกยึดไว้ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอาจเป็นปัจจัยลบต่อทองคำได้ครับท่านผู้ชมสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนพฤษภาคมลดลงลบ เจ็ดจุดห้าสี่ ดอลลาร์หรือลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยจุดสองแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลสัญญาน้ำมันดิบเบนซ์ส่งมอบเดือนพฤษภาคมลดลงอีกลบ ห้าจุดห้าสี่ ดอลลาร์หรือ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับท่านผู้ชมและในขณะนี้สัญญาน้ำมันดิบก็ได้มีการปรับลดลงมาอีกนะครับก็ต้องมารอลุ้นราคาน้ำมันในประเทศไทยนะครับว่าจะปรับลดลงหรือไม่นะครับแนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดปรับตัวลดลงโดยราคาทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์และแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ขณะที่มีแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์และแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ครับท่านผู้ชมการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลและข่าวสารต่างๆนะครับท่านผู้ชมขอขอบคุณข้อมูลจากหัวเส้งเฮงแม่ทองสุข วาย แอล จี อินเตอร์โกไทโกสมาคมค้าทองคำรอยเตอร์ เอฟ เอ็กซ์ สศูนย์วิจัยทองคำและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมาครับท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ทักทายพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ